สวัสดีจ้าพี่น้อง ยายเม่พามาเก็บผักอัน ไอ้ watercress อีกจ้ะ <laughs> อยู่ในป่า <laughs> แดดแดดพี่น้องเก็บนำยายเม่ด้วยจ้ะ watercress อืมแดดหันหนาวหนาวอยู่พี่น้องจ้ะ มาเก็บผัก watercress ไปคั่นส้มจ้ะ เก็บไปคั่นส้มพี่น้อง แซ่บคัก อืม ไปคั่นส้ม watercress กำลังขึ้นพี่น้องจ้าคุณ งามงามแม่นเบิดพี่น้องโอ้โอ้ กำลังขึ้นอ่อนๆเนาะ สิตั้งกล้องเก็บพี่น้อง หลายคักอ่อนๆอยู่ ตัดก่อนนี่ก่อน เก็บบ่ยากหรอกพี่น้องน้ำมันแห้งลงเนาะ อัน เนาะแม่นเบิดน้ำมันกำลังสิแห้งแหม เป็นเดินอยู่แม่นเบิดน่ะพี่น้องนี่ตา watercress ตายซุเบิ่งจ้ะ ห้องน้ำ พี่น้องจ้ะ อันเพิ่นอัน คอมเมนต์มาว่ายายแม่สั่น ผัก watercress มันคือสิไปออกอยู่เดินว่าสั่นเป็นออกอยู่เดินมันบ่แม่นเดินเด้พี่น้องหม้องยายแม่มาเก็บนี่สิเว้าสู่ฟังเนาะ เป็นร่องน้ำพี่น้อง เป็น ห้องน้ำ อืม เพิ่นเป็นห้อง เป็นห้องน้ำพี่น้องจ้ะเพิ่นจะออกนำห้องน้ำนี่นะ อันนี้เพิ่นยังเป็นเบี้ยอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ขึ้นเป็นกอพี่น้องเป็นกอเพิ่นสิมีดอกขาวๆ อืม กำลังพวมเก็บยากนี่พี่น้องนี่ ผักอันนี้เพิ่นสิเกิดนำน้ำพี่น้องเกิดนำห้องน้ำนำห้วยเป็น ที่ชุ่มชื้นนะเพิ่นสิก่อออก ผักตัวนี้ผักกินสดพี่น้องนี่เฮ็ดสลอกสลัดกิน กินกับลาบเข้ากันคักพี่น้องรสชาติเพิ่นสิออกขมๆนิดหน่อยจ้ะ คือจั่งผักกาดหินบ้านเฮานี่ นี่เก็บง่ายพี่น้องนี่ นี่ แต่บัดนี้สิไปนั่งอันลิใบเพิ่นออกบัดนี้มันสิยาก อืม อากาศดีดีพี่น้อง เหยียบเบิดน้ำมัน ออกขมๆจักหน้อยพี่น้องนี่ผักอันนี้ อืม อืม จะออกรสชาติขมๆเป็นเอ่อหืนๆอันอิหยังก็ หืนๆบ่คือผักกาดอัน ผักกาดหินวันเฮาเนี่ย เผ็ดๆจักหน้อยจังซี่นะพี่น้อง เป็นยาพร้อมที่พี่น้องนี่นะ ศึกษาเราเด้อใจจังกล้าเว้า <laughs> เก็บกิน ไปเฮ็ดส้มพี่น้องอุ้ยแซ่บหลายจ้ะเฮ็ดส้มนี่ เฮ็ดส้ม เห็นบ่พี่น้องจ้ะ เพิ่นออกน้ำค้างห้วย น้ำค้างห้วยเพิ่นบ่ได้ออกอยู่เดินพี่น้องน้ำเพิ่นแห้งเนาะจักหน่อยเดี๋ยวน้ำขึ้นมาเลย เพิ่นก็ใหญ่สูง ดอกสีขาวๆ นี่ วอเตอร์เคสเพิ่นเอิ้นเนาะวินเตอร์เคสนั่นต่างหาก ซื้อคือกัน กัดไปคั่นส้มเอ๊ะ ออกขมๆจักหน่อยแต่ว่าคันเพิ่นเก็บเป็นกองสินี่พี่น้องเพิ่นสิขมเพิ่นสิขมออกขมหลาย คันบ่ผู้เพิ่นมักขมก็บ่ว่าหลายเนาะก็บ่หลายดอก ถ้าคันเพิ่นออกออกดอกคันเพิ่นสิขมน้อยๆ อันนี้ เผ็ดหลายนี่ช่วงนี้พี่น้องนี่เผ็ดหลายเด้นี่ เห็นบ่พี่น้อง เก็บง่ายอยู่ดอกพี่น้องมันอยู่ใกล้น้ำ กินแซ่บพี่น้องผักอันนี้ เบิดแล้วยายแม่ก็มาเก็บเอาจั่งซี้ล่ะนี่ให้คั้นส้มกิน เก็บไปหลายๆคั้นได้น้อยๆหนึ่งพี่น้องจ้ะ นี่เพิ่นออกน้ำห้องน้ำมันสิเพิ่น มันสิอยู่น้ำน้ำพี่น้องยามมันน้ำขึ้นมาเต็มเลยบัดนี้ ดอกขาวจานพาน กินกับลาบ ลาบปลาลาบ หมูลาบไก่ ออกหึ่นๆ มันคนโทตะขึ้น ออกน้ำ ห้วยสิ กองไว้หั่น เบิดแล้วเขาก็มาเก็บเอาพี่น้อง เก็บกินอยู่เบิดปีพี่น้องผักป่านี่ แต่ว่าหนานั่นเพิ่นบ่ค่อยคืออันนี้บ่มีดอกเพิ่นสิตายเนาะหิมะลงใส่เพิ่นบ่แม่นตายดอกเพิ่นบ่เป็นตากินพี่น้อง นี่นี่เพิ่นกำลังออกบัดที่นี่ แดดแดดพี่น้องเป็นสะท้อนแสง ข้อยเอาอยู่อั่น ดอนเดียวนี่ก็บ่เบิดดอกหลายโพดพุ่น หลายคักหลายแน่ จักหน่อยนี่อั่น น้ำขึ้น ดอกขาวจานบานอู้ยไปคั้นส้มพี่น้องเอ้ย มาเก็บไปเที่ยละเที่ยละถุงปุ๋ย Watercress เพิ่นว่าเอาผัก watercress หรือ wintercress เพิ่นว่าเนาะอันนี้มันเป็น watercress พี่น้องเว้าอีกก่อนอย่าเข้าใจผิดอันนี้ อันที่มันเกิดนำป่านำดงนำเลาที่เขาไปเก็บอันนั้น อัน wintercress คือจั่งผักอัน บางคนเขาเจ้าก็สิเอิ้นผักอันกวางตุ้งป่าสินะพี่น้องอันนั้นนะ อันนี้มันเป็น watercress ชื่อเพิ่นนะ เบิดแล้วเขาก็มาเก็บอ้าวพี่น้อง กินแซ่บ ผักอันนี้อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอัน อันอยู่บ้านเฮาเนาะข้อยเห็นอยู่บ้านเฮาขายเนาะแต่อยู่นี่ข้อยยังบ่เห็น หรือข้อยบ่ได้เบิ่งก็บ่จักเนาะ บ้านเฮาข้อยซื้อกินดีดีก็มันแซ่บ เขาเจ้าปลูกได้อยู่บ้านเฮาเนาะพี่น้องข้อยเห็น บางช่องเขาเจ้าลงอยู่ เพิ่นปลูกไว้งามงาม โอ้ยหลายคักพี่น้องจ้าคุณ ข้อยเอาอยู่เดินเดียวก็บ่เบิด ได้ เก็บเอาก่อนสิย่างเข้าไปย้านเหยียบเพิ่น จักว่าสิตั้งกล้องเก็บแล้วโอ๊ยจักได้บ่ล่ะ บ่คัก เด้อพี่น้องมาเก็บนำกันจ้ะ พามาเก็บ watercress คั้นส้ม คั้นคั้นย่องน้ำเพิ่นหึมเพิ่นออกจากสองสามน้ำแล้วก็ล้างพี่น้อง อืมล้างทิ่ม จากสองสามน้ำแล้วเราก็ย่องใส่เกลือใส่ใส่ข้าวเท่านั้นแหละพี่น้องแซ่บ มีกินฉุนมันหลายเนี่ยเบียงสิ สรรพคุณทางยาดีมากเลยล่ะ รุ่นนี้ เอาอีกก่อนพุ่น หลายโพดหลายโพดพี่น้อง มีแต่อันเดียวมีแต่เดินเดียว มีแต่เดินเดียว ฟังน้ำมึงกับแมงกำลังสิขึ้นพุ่น ขึ้นไปฮอดพูนพี่น้องพุ่น ทั้งหลังข่อยกับแม่น ท้ายสู่เบิ้งพี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะพุ่นน่ะเดินเดียว แม่แม่ก็ก้มเก็บตะพักบ่ทายบรรยากาศสู่เบิ้งสิว่าอีก <laughs> บ่ผิดบ่พลาดปานใดก็ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้อง ยายเมก็เฮ็ดตามประสายายเมไปซั่นล่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ โอ้ยเป็นงามให้ จักหน่อยน้ำขึ้นมาฮอดพี่แล้วนี่น้ำยังบ่ได้ขึ้นมาเนาะ แม่นเบิดพี่น้องจ้ะ เป็นแพเป็นแพอยู่เนาะ คันสมมันซ่อมเพิ่นเพิ่นเพิ่นออกออกซ่อมดอกนะพี่น้องโอ้ยจะมันแซ่บหลายยายแม่ ผักอันนี้นะ คันสม แซ่บหลายเด้อ แต่ว่ามันแซ่บกว่า ผักแนวอื่น ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ข่อยก็ เอาอีกก้อนพี่น้อง ข่อยก็กดติดตามให้เขาเจ้าดีดีเพิ่นเข้ามาเนาะอืมเข้ามาให้กำลังออกกำลังใจ จากช่องใดเป็นช่องใดพี่น้องจ้าฝาก กดติดตามให้เด้อจ้ะเข้ามาเบิ่ง มาส้มยายแม่ก็เลย <laughs> ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแน่จ้ะ มีกำลังใจหาเฮ็ดคลิปใหม่ๆสู่เบิ่งเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ออกป่าคู่มือเด้ จากเวียกจากงานเลย โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องจ้ะ เป็นแพร่เป็นแพร่อยู่ คิดงอสิไปนั่งเรียก ใบแก้ออกแล้วบัดนี้พี่น้อง นะ โอ้ยอ่อนซ้อน แต่อันเดียวเอาลง มีแต่ผักอันเดียว อัน กำลังขึ้นอืมเห็นบ่มันสิมักออกซุ่มๆสิล่ะพี่น้อง ผักวอเตอร์เคสนี่ หามึงมึงงามบางคุณดู โอ้ยงามคักคุณ มาห้องห้องน้ำสิล่ะนี่ มาคักอยู่น้ำห้องห้องน้ำมันสิคุณ น้ำไหลจอกจอกจอกเนี่ย หลายคนเนาะ แม่ข่อย สวยงาม ถอนเอาถอนเอาเลยพี่น้อง อืมลำต้นจะเป็นจั่งซี้พี่น้อง ล่างแล้วโอ้ยเป็นตะกินคักขาวจุนพุน ขมขมนิดหน่อย กันดอกออกแล้วยังบ่ขมหลายบัดนี้ เด้อพี่น้องมาเก็บผักลำไยแม่ <laughs> อ่อนซ้อนปลาผัก โอ้ยย่านเหยียบเพิ่นจักสิไปวิธีใดนี่หลายคัก อืม แดดก็แดดแดดอีกโอ้ย โทษขออภัยเด้อบ่ย่านเหยียบเจ้า เป็นแพเป็นแพอยู่เนาะ โอ้ยเก็บหลายได้หลายแล้วเด้พี่น้อง ได้หลายแต่ไปย่องอันเวลาเราไปอั่น ไปเฮ็ดอันย่องเฮ็ดสมแล้วยุบลงได้น้อยๆหนึ่ง อืม อืม ปานถอนหญ้าเนาะพี่น้องเอาอยู่ดอนเดียวนี่บ่แหวบ่ไหว บ่หวีบ่ไหวพู้น ข้อยหาทางย่างเข้าข้อยถอนถอนถอนออกนี่ อืม บ่อยากเหยียบเพิ่น แล้วก็บ่ตายดอกว่าหลายหลาย บ่อยากเหยียบ ย่างไปทางใดบัดนี้ลงไปทางพุ่นเด้อบัดนี้ มาเอาอยู่เทิงนี่เด้อเฮ้ยงามเด้อให้ขึ้นมาใหม่เด้อ ออกมาใหม่เป็นเบี้ยเป็นเบี้ยอยู่ โอ้ยเนาะ ตาอ่อนซ้อน พู้นน่ะ อยู่มุมก็แม่นอยู่นะพี่น้อง เขาบ่อยากเข้าไปย่างเขาทางใน <laughs> มันบ่มีทางเข้าพี่น้องก็มาหาเอาข้างนอกนี่ จั่งบ่มีอันนั้นพู้นน่ะ จั่งบ่เข้าไปเหยียบเพิ่น เด้อพี่น้องมาเอาไปกินน้ำยายแม่ บ่ได้อยู่ใกล้มาเด้อสิพามาเก็บ อืม ดอนเดียวก็บ่เบิด โอ้โอ้โอ้โลมนี่นี่พี่น้องเป็นขี้ตมโลมโลมพุ่นน่ะพุ่นน่ะเพิ่นมักอยู่จังซี่ละผักอันนี้ เพิ่นมักอยู่เป็นขี้ตมจังซี่ละนี่ พุ่นน่ะ น่ะเห็นบ่พุ่นดึงขึ้นมาแต่ขี้ตมพี่น้อง ว้ายายแม่สิจมขี้ตมแล้วอยู่ได้บ่ได้บ่ได้ทางนี้ เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ <laughs> ขี้ตมขี้ตมขี้ตม โลมโลมอึบ เอาอยู่ข้างนี่นะข้างบ่โลมนี่ แต่น้ำนี่นี่น้ำเพิ่นนั่นลดลงเดี๋ยวน้ำก็ขึ้นมาแล้วพี่น้องนี่ น้ำมาแซ่แห่งสีงามคัก พุ่นน่ะ อือที่มันงามอีแม่ข่อยอื้อยื้อเอา สวยงามตามธรรมชาติผักฟรีดอกเนาะพี่น้องเก็บมันหลายๆโลด ขั้นสม อืมพุ่นน่ะ งามคักบ่ เป็นกอ เขาป่าคู่มือคู่มือพี่น้องเว้าอีกก่อน ผัวส่วนไป ซื้อของซื้อของนำกับบ่ไป ส่วนไปห้างบ่ไปไปกับลูกโลดว่าหั่นดอกขอสิไปป่าหั่นดอก ปิดป่าพอแห้งแล้วเนาะ ท่านขี้ตมออกแต่ขี้ตมนี่พี่น้อง เปียกขี้ตม คุณ สิพ่อเราพี่น้องได้หลายแล้วจ้ะ ได้หลายแล้ว โอ้อ่อนซ่อนคักอยู่ดอนเดียวนี่นี่พี่น้องบ่เบิดเขาบ่เอาเบิด <laughs> มันบ่เบิดดอกเพราะว่าอยู่ห้องนี่มีผักอันเดียวมีแต่ปลาผักอันเดียวพี่น้องอยู่ห้องนี่ พี่น้อง นะ เขาก็สินั่งลินี่นะพี่น้อง แล้วตั้งหลายเด้พุ่น โอ้กล่องมัน ใหญ่นึงพุ่น นี่ ตัดจังสิออกนี่พี่น้องนี่ ใบแก่เพิ่นออกจักหน่อยจังซี่นะ นี่ ถ้าเพิ่นใหญ่แล้วมาเด็ดเด็ดเด็ดเอาโลดนี่มันเป็นเบี้ยอยู่เนาะ ไปคั่นส้มพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายนี่ เห็นบ่พี่น้องมันสะท้อนแสง ตีคั่นส้มพอดีอ่อนเด้พี่น้อง แช่น้ำเกลือไว้จักหน่อยบัดนี้ แล้วก็สิมาคั่นส้มกินกับลาบ แซ่บคักนี่ ได้พี่น้องไปนั่งกลัวอยู่ผู้เดียว <laughs> ตัวสิแดดมันต้นน้อยเนาะ เห็นบ่พี่น้องสะท้อนแดดส่องแดดแดดมื้อนี้จ้ะ งามคักงามแน่ สวยงามตามท้องเรื่อง